ອ້າວ ມາຮອດວັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ອອກໄປກັບພໍ່ອອກແຮງອອກໄປບໍ່ສະບາຍໃຈ
ເອົາຂຶ້ນນຳຫຼັງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໃສ່ຖ້ວຍໂຟມນີ້ໄດ້ບໍ່?
ໃສ່ລົດ ຕັກໃສ່ລົດ.
ຢ້ານແຕ່ໂຕະປີ້ນ.
ລະວັງເດ້ ເອົາຂຶ້ນຫຼາຍ ເອົາລົງ ມັນໜັກ ເອົາລົງ ມັນເບິດ.
ຕັ້ງໃສ່ທ້າຍມັນນະ.
ທ້າຍເດ້ ທ້າຍ
ໂອ້ຍ
ຍັງບໍ່ຢູ່ ຢ່າເອົານ້ຳມັນລົງ ຢ່າມັນໜັກ.
ຍາຄູພອນໄຊ
ພໍລະເອົາຖ້ວຍມາໃຫ້ໃສ່.
ເອົາຖ້ວຍມາແລ້ວ.
ຍາຄູຕິດ 100,000 ກີບ ສາທຸ ໂອ້ຍ
ມັນບໍ່ຕິວ່າມັນ
ເປັນແບບເປັນຢ່າງ ບໍລິສັດທັງຫຼາຍ 100,000 ກີບ ສາທຸ
ຄ່ຳວານນີ້ຕອນແລງນະຄັກ ມັນຫຼາຍ
ເນາະ ໄປບໍ່ທັນວ່າ
ຫຼາຍແຕ່ໜາວ.
ເອົາຜັກເອົາແຈ່ວໃສ່ຖ້ວຍຕ່າງຫາກເນາະ ເອີຍເນາະ.
100,000 ກີບ.
ຜັກກະໃສ່ຖົງຂ້າງກໍໄດ້
ຂ້າງເລີຍ
ຈັ່ງບໍ່ຫຼາຍ
ເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຫຼາຍຖ້ວຍ. ແຈ່ວນະໃສ່ຕ່າງຫາກເນາະ.
ຢູ່ທາງລຸ່ມເຮົາກໍຂຶ້ນມາໄດ້ເດີແມ່ອອກເດີ ແມ່ອອກ ເຮົາອອກນີ້ 100,000 ກີບ ໂອ້ຍ 100,000
ໃສ່
ບາດ
ຈອງຕັກແຈ່ວ
ຈອງຕັກແຈ່ວ ເອົາຈອງອັນນີ້ກໍໄດ້ບໍ່?
ເອົາຈອງນຳມືເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາອັນນີ້ ອັນນັ້ນເນາະ.
บ่อาหาร 500 อันที่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นมาแจกซอยได้มื้อนี้ สาวเอมมี่ ขายดีดีพี่น้องเสียดายแต่แบบมาสวยหน่อยนึง ก็เลยชุลมุนแบบว่าเพื่อเฮาจะเอาขึ้นไปเคนเทิงวัดเนาะ
อืม
ตอนนั้นนั่นแหละ
แม่นแล้วก็เคนเพิ่นก่อนเนาะ
โอ้ยผู้ใดเอาลูกซีนมาเนี่ยให้ได้บุญหลายๆเด้อให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านเงินแสน ให้ถือรวยรวยเบอร์ให้รวยกว่าเก่ารวยแล้วก็รวยอีก
เอาคำอวยพรก่อน
ถึงรางวัล6 ล้านบาทเนาะ
เออนะสิเอานั่นมาโลดลมลำเรื่องเนาะกะเยี่ยมเนาะผู้ละครึ่งถึกสองคนผู้ละใบเด้ออย่าถึกหลายได้ไอ้อวยพรให้แม่อวยพร
<laughs>
FC เลยเพิ่นถือเลยอันโอ้ยให้ห้างให้มีเด้อ FC เอ้ยให้กว้างให้ควงให้อยู่ดีมีแฮงเด้อทำบุญรวมกันจ้า
สาธุ
เจ้าภาพศรัทธานำกันให้ห้างให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อผู้ใดโมผู้ใดทานกะให้เศรษฐีให้อยู่ดีมีแฮงมันยืนมันยืนเด้อเด้อ
น้ำหรือแบบ บ่มีมองไปบ่นี่มีออก
จับไปก่อนเนาะ
หอมๆเนาะไอ้ชาหมาบ่ ชาตาหมาไม่หรอก
ชาตามือ
ชาตาหมา
เต้ในบ่ใส่แก้ว
หอมเลย
เอาไปใส่เลย
แซ่บบ่เพิ่นว่าโอ้ดีใจเด้ ดีใจ
คุณ
ลูกชิ้นเฮาก็แซ่บแซ่บ
แม่ เด็กน้อยมาก
เฮายังมักเลย
เฮาอาจจะค่อยกันเพิ่น เอาไปเพื่อหมู่เลย
ขายดีขนาดเลยล่ะ
เพราะว่าผู้ใดก็มากิน
อืม
แบบแจ่วปลาเข้มข้นขนาด
ให้ไม่เกมนี่ให้ลูกชิ้นถ้า เอาบ่ไปเตยมาไปเตย
แล้วล่ะ
น้ำนะจ๊ะ เด้อน้ำหยิบเอาเลยเลยครับแม่
จิ้มเฮาเอามาเบิดแล้วบ่
น้ำจิ้มเฮามีอันสองถุงยังบ่แกะเดะละทานเบิดในกระปุกเทอีก
น้ำครับ อันนี้ไปเตย เอาน้ำไม่ได้เหรอวะได้เหรอวะ เอาไม่
มาเลยจะ
น้ำเอาอะไรเราเนี่ยน้ำ
แล้วจะไปพูดเนาะ ใส่อยู่ที่ก่อน แม่แพ้ว เอาอีกบ่
อันนั้น นางเอ้ย ฮะ แก้วเพิ่นเว้าเฮ็ดใส่จุกใส่จุกให้เด้อ ยาคูเพิ่นเมือสันกลางเว็น
โอ้ โดย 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 ได้ ได้
เพิ่นแน่ ได้ละ ยาคูน่ะเพิ่นเว้าบ่เมือ บัดนี้มีหยังสัน
เนาะ เพิ่นบ่ได้สัน
ใส่กล่องไว้ว่ะ
ใส่กล่องเนาะ
เจ้าไปเบิ่งกล่องโฟมเจ้า บอกเขาไปเบิ่งกล่องโฟมเจ้าดูสิ บ่ว่าใส่บ่เบิดนะ มีกระปวก
ยังหลายบ่ เออ ตักใส่กล่องโฟมอันนี้ 20 ชุด ใส่ถุงให้ครูบา โกบๆๆ เลย เพิ่นประกาศใส่ไมค์แหละ
เปิ้น <laughs> อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ
จ่งไว้ก่อนตัวนี้นะ
จ่งไว้ก่อน จ่งไว้ก่อนให้ยาคูก่อน
แซ่บ ขายดีขนาด ทองสุก
ขายดีดี
ขายดีขนาดเลย ทางนี้แผนกขายอันลูกชิ้น ทางนั้นแผนกขายน้ำ
แผนกขายน้ำก็สิบ่ทันแล้ว
ขนมบ่เห็นโรงทานบ่
จิ้มบ่ตัวนี้นะ
น้ำจิ้มซุปเขาใส่ถุงยาง
เนี่ยแม่ใหม่แจกขนม
โอ้ แจกขนมแล้ว
แจกขนมให้เด็กน้อย
บ่สุกจิ้มบ่ตัวนี้
ยังเด้ สองถุงมันเบิดแล้วตักมาใส่
บ่ เฮาจะได้เท
เออ เดี๋ยวเอาตัวนั้น
ต้องหาน้อยมาใส่
มีบ่นะ
เฮาก็แบบให้เช่า
กินแล้วบ่ ยัง น้ำบ่ โอ้ พูดเขาจี้ พูดไปพูดเขาจี้ น้ำเจ้าเอา น้ำ
ฮะ อ๋อ โฮงทานข้าวจี่ ยังบ่ทันไปเบิ่งเลย
บ่ ใส่อันนี้ก็ได้แม่
เอา
หวดโลดเลย
บ่ทันใส่หมากพริกให้แน่อันนึง
หวดโลดเลย เขาว่าหวดให้เพิ่นเลยเนาะ
เพราะยังมันเปื้อนเอง
มันหลายมาก
มีแต่มาใส่ถุงละมัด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 คือว่า
มาพี่ สันนะมาพี่ สารมีกล่อง เด้มาเอาแล้วนี่
เอ็มเจ้าจับของอันให้ยาคูเด้อ ตัวนี้เขาจะจับของแก่
เป็นที่มีแต่โคกเลย
ย่าง
จับผักใส่น้ำ
ไปเลยดิ
อ๋อ อันนี้เพิ่นให้เอาไป
ไม่
นี่กาแฟ อันนี้แม่นหยัง
กาแฟ
แม่นหยังอันเนี้ย
เปิดร้านขายดี
เอาถ้วยน้อย
ดีไปดีดีแล้ว
แม่บ่ให้มามันดื้อ อันนี้เปรี้ยวอันบักบอยเอาบอยร้านมึงนี่
เอาแล้วไอ้เหี้ยอะไร
ยังโมโหว่า
คนได้น้อยเรานะ
อันนี้น้อยจะโบเตมอันของไผ่บุญเกี่ยว เกี่ยวของ
มีป่า
นี่คือบ่ใส่
เดี๋ยวหวานจะขึ้นจากชาไทยคือห้องหอม ชาไทยคือห้องหอมหวานจะขึ้นจากนี้ เบอร์สองจอก
ดีโตเกียวดีใจค่ะว่าแซ่บโตเกียวให้ดีใจ
โตเกียวเป็นคนเซเป็นคนส่ง
เป็นคนส่งเอง เพิ่นโดบกาแฟแล้วโดบกาแฟแล้วนะ
เรากินเป็นเนื้อเรากิน เราหูเด้อแม่ปลา
ยามาแล้ว
แม่ปลาเราหูเด้อ
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยกลับมาอะไรก็
เอาหลอกแตงอยู่
เอากาแฟบ่
พัก
เรียนไม่แต่ว่า
เติมเลยเด้อ
ไปน้ำหลัง
พักกินเลยเด้อพักเด้อ ไขมันเด้อ พักกินได้เด้อพักเด้ออันนี้จะตอดเลย
อ่านของเรียน
ได้
เดี๋ยวนะเอาใส่ครับ เด้กำลังจัด จัดข้าวสูตรคนเดียว
ผมยางมาเลย
เดี๋ยวเอาผักใส่ก่อน
พอเนี่ยตรงนี้ละ
เอาให้แม่กีแน่
30บ่
เอามาให้เมื่อกี้
16นะ
ให้เกินกันเลย
แม่เนาะ
นางเอ็มเจ้าเมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อไทย
วันที่12
โอ้วันที่12แม่เจ้าวันที่5
เอาวันที่2ที่ก็อีเดอร์ที่วันที่หาเลยหาเล่นบุญจบ
ยังบ่เบิด
หยอกให้ถงพัก แก้วใส่จอก
เอาแก้วให้จอกบ่
มาเลยแม่มาแห่ มาแห่กระถินค่ะ กูบอกมากับบอกมาไอ้เรื่องว่าน้องชายเจ้าว่าขาดของนี้คือมาเมิดเห็นกับมึง เออเอาไปมาเมิด แน่ใดให้เว้าแน่ใด เอ็ม อันเอาส่งไปในเมเพลงเราถูกเงินมาใส่
เป้า
ลาว
ฮะ
เออเลยที่ส่งให้ดอกว่า
เออจะหน่อยลูกส่ง
เดี๋ยวเราจับแล้วก็แห่น้ำเพิ่นเลย เอาก็ตั้งมานั่งนี่แม่
น้องแต่งงานกับเขาได้มาเอาหรอ
ว่าดีใจของหายบอลนี่มันยังไง
โอ้ย
บ่ได้อันนี้ท้องกระเบนเนาะ ขอบใจเด้อหางมีเด้อลูกเด้อ
เอาไปแน่นะ บ่ได้
อันนี้แต่ง บ่ได้บ่กินอีกนะ
ก้อนอยู่อ่ะ
กินซิมก็เด้อ
อันนี้เอาไปหัววางประกาศ
เออขึ้นรถ
ซาวให้มันได้ซาว ซาวองค์ปลายเด้อ
แม่จะผู้เดียวสองถ้วยเด้อ ลูกชิ้นคอยรวยๆเฮงๆมันๆเด้อ
อ่า
ร่ำรวยเด้อ
กระเพาะนี่แซ่บแต่โอ้ย
แซ่บบ่เป็นไป
แซ่บ
แซ่บทั้งหวานทั้งมันอยู่แซ่บ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บแห้ง
แซ่บก็มาบ่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บก็ยอกเลยยันก็จะบ่เฮ็ดให้กิน
แซ่บอีหลี แม่บ่ได้ตัว
แม่คิดประหยัดน้ำอะไรแม่
แม่เป็นคน หลานอยู่เฮือนนี่สิบอกมันลงมา แม่มาสุดท้ายหมดได้เร็ว
ท้ายก็ยังอยู่
เออมันเป็นไร บ่ได้กินเลยนี่ เออมาเอาของกินนี่นะนี่นี่แหละเด็ก ไม่ใช่ชมไอ้น้องเอ้ยไม่ได้ชมอันแน่แน่
ของก่อยหันยังอยู่ในรถค่ะบ่ได้ลงมา
เดี๋ยวแม่แล้วตัก
ของมึงเป็นหยังแล้ว ไม่หยัง
เดี๋ยวมาท่าพี่
ลูกเราอยู่ในรถบ่ลง
บอกกันเลยว่า
อยู่ในรถบ่ลง
ยังอีกนะจ๊ะ
อยู่นำกัน
เออ
น้อยน้อย
น้อยน้อย
แม่แม่เอาแก้ว แก้วเมียบ่
ເອົາແລ້ວ ເອົາມາອີກແມ່ໜຶ່ງ ສອງອັນບໍ່ໄດ້ ໄດ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ໝົດນະ ມາຂາຍຕໍ່.
ເອົາ ປີລູກອີກລະລູກ ໄປເກັບມາເພິ່ນເດີລູກລະ. ເອົາໄປເດີ ເອົາ ໂອ້ຍ ແນວນັ້ນລະລູກລະ.
ຂາຍດີ
ຂາຍດີແຮງ.
ແຈ່ວມັນເດ້ລູກ.
ແຈ່ວຕັກໃຫ້ເລີຍ ແຈ່ວ
ກະປຸກອັນນີ້ເອົາບໍ່ເຮຍດອກ.
ແບ່ງກັນຄົນລະເລັກຄົນລະໜ້ອຍ ຫຼາຍຄົນກໍຢາກໄດ້.
ເອົາ ຕັກເອົາລູກລະ.
ນ້ຳຈິ້ມ
ຕາຕາແມ່ພີ່ນ້ອງນະ. ຕິມັນມາແຕ່ວານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ມາແຕ່ວານນີ້ເນາະ.
ມາມັນກໍບໍ່ມີເຮືອນພຸ້ນເນາະຈູ.
ກຳລັງກິນກັນມາ ໂທລະສັບ.
ມາເພິ່ນເອີ້ນເຮີ້ຍ.
ອັນນີ້ແຫຼະອາຫານໂປດເດັກນ້ອຍເນາະ.
ໂຕກຽວມັນເອົາຂຶ້ນແລ້ວບໍ່? ເອົາວຽນບໍ່?
ເອົາຢູ່ ແມ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ.
ໃຫ້ເຈ້ຫວານເລີຍຄ່ະ. ແມ່ໃຫຍ່ຍັງເລີຍ.
ບໍ່ ບໍ່ມາກເລີຍ. ຄືແບບນັ້ນນະ.
ເຈົ້າພາບເລີ່ມອອກມາແຫ່ແລ້ວ. ເພິ່ນໄດ້ລູກ.
ປັນຈາ ທິສັງ ລາຊາ ທະຕະລະໂທ ປັດສາສະຕິ ນາຄານັງ ອະທິປະຕິ ມະຫາລາຊາ ຍະສະສິໂສ ປຸດຕາປິ ຕັດສະ ພະຫະໂວ ອິນທະນາມາ ມະຫັບພະລາ ອິດທິມັນໂຕ ສຸທິມັນໂຕ ວັນນະວັນໂຕ ຍະສະສິໂນ ໂມທະມານັງ ອະພິກາມຸງ ພິກຂຸນັງ ສະມິຕິງ ວັນນັງ.
ອັນຄືດຳເນາະ ຍັກນ້ອຍ ບໍ່ໄດ້ດຳນະ ມີ ເອົາທາງນີ້ ທางນີ້ ເລື່ອງ ปิดเสียเลย หอยเสร็จ เบิ่งได้กระเป๋าป้าได้
ขออนุญาตแม่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านพันศักดิ์
ผ้ากฐินทานกับสังขารอานิสงส์ บริวารทั้งปวงนี้เป็นของ
ของท่านพันศักดิ์
ของท่านพันศักดิ์
พร้อมด้วยพ่อออกบุญเรือง
พร้อมด้วยพ่อออกบุญเรือง
นามสกุลนะ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา พร้อมด้วย
บ่เป็นหยัง
พร้อมด้วย ที่ปรึกษา วงศาคณาญาติ มิตรสหาย เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันน้อมนำมาถวายแด่พระภิกขุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยอากาศแล้วตกลงในที่พระสงฆ์บ่ได้จำเพาะเจาะจงแก่
กองอันจักกระทำพินทุปัจจุทนอธิษฐานการและกองทั้งมวล ควรจะปูผ้ากฐินทานนี้ได้ ก็แล ถ้าว่าพระภิกษุผู้องค์ใดก็เห็นสมควรแล้ว จงกล่าวทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ อย่าได้เกรงใจเลย ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้เสียงสาธุการขึ้นให้พร้อมกัน ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
ยาคูบัดนี้ ยกถวาย ยก เด้อ บัดนี้สาธุพร้อมกันเด้อ ถวาย สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ถวาย ออก ออกเลย ถวาย
ຜູ້ຂ້າຂໍເປັນບໍລິວານນຳພໍ່ເຮືອງແມ່ໄມ້ເນາະ ມີຜ້າໄກ 1 ບາດ ຂໍສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນດັ່ງກ່າວນີ້ຈົ່ງເກີດມີແກ່ໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ສິ້ນກາລະນານເທີ້ນ. ສາທຸ ສາທຸ.
ມີຜ້າໄກ 1 ບາດເດ້ຈ້ະ.
ເຄນໃຫ້ອົງນັ້ນເລີຍ.
ພໍ່ໃຫຍ່ບາດເດ້ຈ້ະ ພໍ່ໃຫຍ່.
ຂໍເປັນບໍລິວານນຳເພິ່ນ ຂໍເປັນບໍລິວານນຳເພິ່ນ ໃຫ້ມັນໄດ້ຄຳໃຫຍ່ໆ ຄືເຈ້ໄມ້ນີ້.
ແຕ່ທາງເທື່ອຊິໄດ້ຄຳໃຫຍ່ຫວາ. ຕໍ່ໜ້າໄປເນາະ ທາງເທື່ອຊິໄດ້ຄຳໃຫຍ່ຄືເພິ່ນ.
ບັດນີ້ຫຼັງຈາກໝູ່ຂ້ານ້ອຍໄດ້ຖວາຍຜ້າກະຖິນແລ້ວ ບັດນີ້ຈັບ ຜ້າກະດີ ຕົ້ນກະດີ ແມ່ນຫຍັງກະຈັບ ຈັບພ້ອມໆກັນເນາະ ບາດນີ້. นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ຂໍເຈ້ຍແດ່. อิมานิ ในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ ເອົາມາເຄນບາດນີ້.
ເຂົ້າໄປເຄນເລີຍພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້.
ອັນນັ້ນມາບາດນີ້ ຊິຜ່ານຍອດມາບາດນີ້. ແມ່ອອກນີ້ກະຈູ FC ນີ້ເອົາຍອດມາ. ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ຊິຜ່ານຍອດໃຫ້ນີ້ເນາະ.